สวัสดีค่ะ เจี๊ยบนะคะ วันนี้คุณโสภิตนะคะ พามาไหว้พระที่หลง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะ เจี๊ยบเคยมา meet and greet เลือดข้นคนจางที่นี่ แล้วก็ได้มีโอกาสมากราบเจ้าแม่หมาโจ้นะคะ แล้วก็กลับไปที่บ้านนะคะ ไป search ใน Google หา ได้เห็นข้อมูลมากมายเกี่ยวกับที่นี่นะคะ แล้วก็เกิดความสนใจก็เลยรู้สึกว่าอยากจะพาทุกคนนะคะ มาไหว้พระกันที่นี่เนี่ยนะคะเป็นที่ของตระกูลวังหลีนะคะ ซึ่งอยู่มาเป็นร้อยปีแล้วนะคะ ส่วนเจ้าแม่หมาโจ้สามเกี้ยวเนี่ยนะคะที่อยู่ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยนะคะนำมาจากประเทศจีนเลยนะคะ อย่างถ้าเป็นองค์ทางขวามือเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในช่วงชีวิตวัยเด็ก ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ ความรัก แล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการศึกษานะคะ หรือว่าใครที่อยากจะมาขอพรเรื่องบุตรเนี่ยนะคะ ก็สามารถมาขอพรได้นะคะ ส่วนองค์ทางซ้ายเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเมื่อเราโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ เรื่องหน้าที่การงาน การประสบความสำเร็จ การค้าขาย ความมั่งคั่งร่ำรวยต่างๆนะคะ ก็ให้มาขอพรทางด้านองค์ซ้ายนะคะ ส่วนองค์กลางเนี่ยนะคะ จะเป็นช่วงที่ผ่านวัยกลางคนมาแล้วสู่ช่วงบั้นปลายของชีวิตนะคะ ก็จะขอพรเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง ความสุขในชีวิตนะคะ สุขภาพ ความรักต่างๆนะคะสำหรับคนที่ประกอบธุรกิจนะคะ สิ่งหนึ่งที่ที่เจี๊ยบพอจะฟังเรื่องราวแล้วเนี่ยนะคะ จะมีความรู้สึกว่าการเดินเรือไปถึงฝั่ง ก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยประกอบธุรกิจ ทุกธุรกิจก็คือการเริ่มต้น แล้วก็เหมือนเราเดินเรือจริงๆอะค่ะ จะประสบความสำเร็จไหมจะอยู่บนคลื่นไหมหรือว่าถ้าวันหนึ่งที่เราเดินเรือ หรือเราทำธุรกิจประสบความสำเร็จ นั่นก็เหมือนเราเดินเรือถึงฝั่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละค่ะเดี๋ยววันนี้เจี๊ยบก็จะมาขอพรเจ้าแม่หมาโจ้นะคะ ขอให้ธุรกิจของเจี๊ยบเดินเรือไปถึงฝั่งอย่างประสบความสำเร็จค่ะ ใบที่ ห้าสิบแปด นะคะ เป็นคนช่างพูดช่างเจรจา มีคนนับหน้าถือตา ช่วงนี้จะได้ลาภเพราะคำพูด มีสุขภาพดี ทำการใดก็สมหวังดังปรารถนา หากอยากมีลูก ท่านว่าจะได้บุตรชาย แต่เรามีแล้วนะคะท่าน <laughs> เอากลับบ้านค่ะ ตอนนี้นะคะเจี๊ยบพามาไหว้พระแม่กวนอิมนะคะ ที่มูลนิธิเทียนฟ้านะคะ ถ้าใครมาที่แถววงเวียนโอเดียนนะคะ ก็จะเข้ามาตรงนี้ได้ไม่ยากสำหรับคนที่มากราบไหว้องค์พระแม่กวนอิมที่นี่นะคะ เด่นๆแล้วนอกจากเรื่องการค้าแล้วนะคะ ก็จะมีเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครหาที่ที่จะมากราบไหว้ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะซึ่งเจี๊ยบมาบ่อยมากนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะบริจาคเงินนะคะเพื่อช่วยเหลือพี่น้องผู้ป่วยที่ไม่มีทุนทรัพย์นะคะตรงนี้เนี่ยเขาจะมีโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธินะคะซึ่งถ้าเราบริจาคเงินเนี่ยนะคะจะช่วยค่ารักษาพยาบาลค่ายาค่าอะไรต่างๆนะคะเขาจะมีโรงพยาบาลข้างหลังนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเหมือนโรงทานที่จะมีคุณหมอมาตรวจสำหรับคนที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการตรวจรักษาโรคด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็บริจาคเงินแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องสุขภาพกับพี่น้องที่ไม่มีเงินได้ด้วยค่ะ คุณลุงคะศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียที่นี่เนี่ยนะคะกี่ปีแล้วคะ
สองร้อยเจ็ดสิบปีแล้ว
สองร้อยเจ็ดสิบปีนะคะอัญเชิญองค์ท่านมาจากเมืองจีนเลยนะคะคุณลุงดูแลมากี่ปีแล้วคะ
เมืองจีนอ่า ผมเพิ่งมาดูแลได้สองปี
คุณลุงมาดูแลได้สองปีแล้วนะคะคนที่มาขอพรนะคะมากราบองค์ท่านนะคะจะมาขอพรเรื่องอะไรบ้างเช่นการค้า
เรื่องขอลูกขอการค้า
ขอลูกนะคะขอการค้าเรื่องที่ดินองค์ท่านเนี่ยชื่ออะไรคะเป็นชื่อเต็ม
ซื้อที่ดิน ใต้เสียหุดโจ้
ใต้เซี่ยฮุกโจ้นะคะหรือว่าเป็นเจ้าพ่อเฮ่งเจีย
อ่า ใช่
นะคะแล้วในนี้นอกจากองค์เจ้าพ่อเฮ่งเจียใต้เซี่ยฮุกโจ้แล้วมี
มีเจ้าแม่กวนอิม
มีเจ้าแม่กวนอิมที่นี่ด้วยนะคะเจ้าแม่กวนอิมนะคะกับใต้เซี่ยฮุกโจ้เนี่ยมาพร้อมกันจากประเทศจีนแล้วปกติเวลาคนที่เขามาขอพรท่านนะคะแล้วสำเร็จผลเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะนำ
มาพร้อมกัน สำเร็จบางคนก็บนผลไม้ห้าอย่าง
ผลไม้ลูกท้อ
อ่าสับปะรดกล้วยอะไรก็ได้ทั้งนั้น
ค่ะ
แล้วก็เครื่องทรง
จะเป็นผลไม้ห้าชนิดนะคะลูกท้อนะคะหรือว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่แล้วก็เป็นเครื่องทรงขององค์ท่านนะคะจริงๆแล้วการมาขอพรนะคะสำหรับเจี๊ยบนะถ้ามาเนี่ยก็จะมาขอพรเรื่องสุขภาพของตัวเองและครอบครัวนะคะแล้วก็ความเป็นสิริมงคลกับชีวิตเราไม่จำเป็นต้องมาขอหรือบนบานก็ได้นะคะมาขอพรเพื่อความสุขเหมือนเรามากราบไหว้ผู้ใหญ่อะค่ะแล้วก็ท่านให้ศีลให้พรค่ะ
อ่า ใช่
นี่คือองค์เจ้าพ่อเฮ่งเจียนะคะที่มาจากประเทศจีนนะคะสองร้อยเจ็ดสิบปีที่แล้วด้วย สำหรับศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียเนี่ยนะคะถ้าใครมาที่วัดไตรมิตรนะคะตรงนี้จะอยู่หลังวัดไตรมิตรเลยนะคะลองเสิร์ชหาใน Google ดูนะ ตอนนี้นะคะเจี๊ยบอยู่ที่วัดอินบางขุนพรหมนะคะเป็นหนึ่งในวัดที่เจี๊ยบมาบ่อยที่สุดนะคะเพราะว่าเจี๊ยบเองเนี่ยมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตมากนะคะแล้วก็องค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นี้นะคะก็เป็นหนึ่งในพระพุทธรูปที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตนี่นะคะได้สร้างไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นะคะแล้วก็ได้สร้างเสร็จในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะคะเป็นพระพุทธรูปองค์ยืนนะคะที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะแล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะที่มาจากศรีลังกาบรรจุอยู่ข้างในด้วยนะคะก็อยากชวนให้มาไหว้กันค่ะเอ่อเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนปีใหม่ด้วยนะคะ เจี๊ยบมาเจอข้อความหนึ่งนะคะที่ชอบมากๆเลยค่ะ ก็คือเกิดเป็นคนนะคะควรมีความเพียรให้ถึงที่สุด เพื่อให้ถึงแก่สิ่งที่มุ่งหวังเพียรสุดกำลังจนชีวิตหาไม่ก็จงเพียรนะคะ แล้วความสำเร็จจะมาเยือนค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นบ่อน้ำมนต์นะคะของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ ซึ่งจะมีข้างในเนี่ยจะเหมือนเป็นหุ่นขี้ผึ้งองค์จำลองของสมเด็จพระพุทธจารย์โตด้วยนะคะ ที่มีน้ำเป็นบ่อน้ำมนต์นะคะ เดี๋ยวพอเราเข้าไปเราต้องเงียบๆนะ ที่นี่นะคะ ถ้าสมมติว่าช่วงไหนที่เจ๊แบบงานหนักๆมากๆ แล้วก็มีแบบเรื่องไม่สบายใจอะไรเงี้ยบางทีก็เจ๊จะแวะมานะคะ มาสวดคาถาชินบัญชร เพื่อให้ใจสงบนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิที่นี่นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าทุกๆปีเนี่ยนะคะเขาจะมีการล้างบ่อน้ำมนต์ในนี้ แล้วก็น้ำมนต์ในนี้เนี่ยนะคะ ยังมีเชื้อต้นน้ำมนต์ที่องค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตใช้ตั้งแต่สมัยแบบนานมากแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็แค่มีการทำการล้างและเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนแบบเอาน้ำเทไปทั้งหมดนะคะ ก็คือยังมีน้ำมนต์เก่าที่ยังอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ก็มาสวดมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลกันนะคะ เข้าไปเงียบๆนะคะ และนี่ก็เป็นที่สุดท้ายนะคะ ที่เจี๊ยบจะนำไปไหว้พระนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าทุกๆที่นะคะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจี๊ยบไปไหว้เป็นประจำนะคะ เจี๊ยบมีข้อหนึ่งนะคะ อยากจะฝากไว้นะคะ เจี๊ยบก็ยังมีความเชื่อเรื่องการทำดีได้ดีการทำชั่วได้ชั่ว แล้วก็ความขยันหมั่นเพียรค่ะบางครั้งนะคะ เราจะไปวัดไปบนบานศาลกล่าวที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะคะ เพื่อขอให้เราได้สิ่งนั้นได้สิ่งนี้ด้านการงานด้านทรัพย์สินด้านเงินทองนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย นอกเหนือจากการที่ไปขอพระนะคะ นั่นก็คือว่าตัวเราเองอ่ะจะต้องมีความขยันหมั่นเพียรมีความตั้งใจ แล้วสิ่งนั้นนะคะจะเป็นจริงด้วยมือของเราด้วยเหมือนกันนะคะ นอกเหนือจากที่เราไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อให้การค้าขายเจริญงอกงามแล้ว เราต้องทำด้วยมือเราเองด้วยค่ะ ก็วันนี้ขอฝากไว้นะคะบ๊ายบาย